อี พี ที่ห้าสิบสามแล้ว ผมได้เข้าไปดูปรากฏว่าผมก็ต้องบอกว่า มาอีกแล้วเหรอ ตัวใหม่มาอีกแล้วครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย และมีอะไรใน อี พี ห้าสิบสามไหม เราไปดูกันครับ เปิดฉากมาตอนแรกเราก็จะเห็นพี่ Big Cameraman ฮะถืออาวุธคนละชิ้นกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอานุภาพร้ายแรงขนาดไหนฮะ และเราก็จะเห็นอาวุธตรงหัวไหล่ของลูกพี่ไททันนะ ที่จริงมันคือปืนนั่นเอง ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันคือปืน แล้วผมก็สังเกตอย่างหนึ่งก็คือ ซึ่งตัวละครที่ผมวงไว้ฮะ เป็นตัวละครที่โผล่มาใน อี พี ที่แล้วเลยนะ คล้ายๆกันเลยแต่ไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะ ผมเลยยังไม่ฟันธงว่าใช่ตัวเดียวกับ อี พี ที่แล้วหรือเปล่า และในจังหวะตากล้องหันไปข้างบนและหันมาข้างล่างคนนั้นเขาก็ไม่อยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยอีกอย่างเลยคือ ผมยังสงสัยอยู่ และตัวละครใหม่ของฝั่ง Skibidi นะฮะ โอ้โห หมายแนวนี้อีกแล้วฮะ ตัวละครใหม่ มาแก้ทางลูกพี่ไททันโดยเฉพาะเลยเนี่ย งือไม่โดนไม่โดน โอ้โห มันจะเก่งไอขนาดนั้นวะ เลยฮะ ลูกพี่เรียกมาฮะ แล้วก็จะเห็นนี่ซุปเปอร์รถถังนะฮะ รถถังพัดมาขนาด size big size ใหญ่นั้นลำบากของลูกพี่อีกแล้ว เท่าที่ผมสังเกตตัวละครใหม่นะ เขาจะมีอะไรไม่รู้อยู่บนหัว แล้วก็มีวงๆอยู่รอบตัว รอบชักโครก อืม ไออยู่บนหัวที่น่าจะเป็นเครื่อง teleport หรือเปล่านะ หรือเป็นเป็นหมวกเอาไว้แก้ทางแบบเหล่า ที วี Girl เปล่า ทีวี ที วี Girl เนี่ยเขาสามารถสามารถเข้าไปสิงได้เหมือนเหมือนปรสิตของเหล่า Skibidi เลยอะเท่าที่ผมดูมาผมก็ไม่เจอเป็นอะไรที่เป็น Easter egg นะ ก็มีแค่ตากล้องคนนั้นอะเออตัวใหม่ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูจนจบคลิปนี้นะฮะ <laughs> ใครดูจบคลิปนี้ถือว่าสุดยอดมากเลย ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย